มัน
ถ้าสมมุติว่าเราทำได้ แต่ว่าการทำได้ก็คือว่าขึ้นกับศรัทธาของเราเพราะว่า
อืม
ทุกอย่างคือนะเป็นการลงทุน ฉะนั้นเราก็ต้องมีทรัพย์ทรัพย์ที่เอามาซื้ออาหาร
อืม
ให้กับพวกอ่าป๋าหรือว่าเห็ดในส่วนต่างๆ
อืม
ฉะนั้นมันก็คือขึ้นอยู่กับ ตัวนี้เราก็เจียดไป
อืม
เงินที่เขาเฮ็ดบุญมาเราก็เจียดลงหนองหานนำ
แบ่งลงไปบ้านไปบ้างเนาะ
แม่น
แหล่งเพาะพันธุ์ปลาหน้าวัดหน้าหมู่บ้าน
พัฒนาทั้งข้างบนและข้างล่าง
แม่น
ผมดูเข้ามาในหมู่บ้านนะเข้ามาประตูคือประมาทางเข้าบ้าน
อ่า สะอาดเด้บ้านทวัด
บ้านนี่สะอาดนะเนี่ยบรวิทย์ไอ้วะ
หากกระดา
ผมเป็นบ้านสกปรก
กระดาษแผ่นหนึ่งก็บ่เห็น
บ้านหมู่บ้านเนี่ยโอ้ยเข้ามาบ้านในโหเครื่องเลยวะ
เพราะเพราะว่าเป็นอย่างก่อนที่สะอาดเพราะว่าทางหน่วยงานส่วนราชการของจังหวัด
อืมอืม
เพิ่นผลักดันให้
อืมอืมอืม
ชุมชนของเรามีความตื่นตัว
อ๋อ
เรื่องการพัฒนาชุมชนหรือว่าความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาให้มันดีขึ้น
อืม
อ่าก่อนอื่นก็คือในเรื่องของการจัดหรือว่าการความสะอาด
อืม
อืม
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
เป็นผังเมืองประเภทหนึ่งที่เขาวางไว้
อืม บ้านท่าวัดเฮานี่นะ เอาไปเอามาโลดศึกษาเข้าหนักๆโลด ประวัติศาสตร์สกลนครสิได้เขียนใหม่ย้อนบ้านท่าวัด
สวัสดี
อันนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะหลักฐานสิได้ยืนยันว่าสกลนครเกิดเมื่อไหร่
วันนี้วันนี้มาก็เพื่อจะหาหลักฐานที่มันเขียนใหม่ มันไม่ได้เขียนใหม่แต่ว่าเอา